ไอ้เสมครับ
ครับ
ข่อยคือมาส่งถูกส่งยากเลยเนาะไอ้เนาะมีเรื่องสิปรึกษาเนาะไอ้เนาะ
ครับครับเข้าเรื่องเลย
ข่อยเงินเดือน 8,000 9,000 ระหว่างไอ้รถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์นั่นนะครับ ข่อยสิเลือกอีหยังดี
ตัดสินใจไม่ได้
ตัดสินใจบ่ได้
ระหว่างอะไร
แต่ข่อยใจข่อยนี่ข่อยอยากได้รถยนต์ มีบ่อย 2-3 พันน่ะพ่อมีบ่ครับไอ้
น่ะลูกค้าอยากได้มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ตัดสินใจไม่ได้แต่มาถามไอ้เสมแต่อันนี้ไอ้เสมช่องขายรถยนต์นะครับ
เมียนครับ เมียน ครับ
น่ะถามว่ามีกำลังผ่อนเท่าไหร่
2-3 พันเงินเดือนข่อยอยู่ 8-9 พันนี่ไอ้
โอ้ รถยนต์ผ่อนเดือนละ 2,000 3,000 เอาเงินเดือน
จ้า
8-9 พัน
จ้า
ค่าแรงมือละ300กว่าบาทเนาะ
เมียน
เอาดีดีนกน้อยสร้างรังแต่พอตัว
เมียนครับไอ้เมียน
ไอ้เสมสนับสนุนหน่อยครับ
ครับ
เอาจังซี่ รถผ่อนเดือนละ 2,000 รถยนต์มันบ่มี
ครับ
<laughs> มอเตอร์ไซค์มันก็ผ่อน 2,000 แล้วนะพี่น้อง
เอาบ่
ขอเพิ่มอีก1,000แล้วกัน
เป็นจักบาทไอ้
เป็นผ่อนเดือนละ 3,000 บาท
3,000 บาท
เอารถยนต์ไปเดี๋ยวไอ้เสียมแบ่งปันให้สำหรับเงินเดือนน้อยนกน้อยสร้างรังแต่พอตัวเอาไปคันนี้เกียร์ธรรมดานิสสันมาร์ชปี 16 ผ่อนเดือนละ 3,000 สุดไม่สุด
สุดจัด
แต่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้อยากได้มอไซค์ด้วย
มอเตอร์ไซค์นำ
เอามอไซค์เดี๋ยวผมแถมให้
แถมมาอีก
เวฟ 110i ป้ายแดง
โอ
ผ่อนคัน้นี้ 3,000 คุณได้2คัน
โอ้เขาทา
โอเคป่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี่เห็นบอกว่าตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอามอไซค์หรือรถยนต์ดี
ไอ้ แมนครับ
คอยให้2คันแล้วผ่อน
โอ
3,000 โอเค้ป่ะ
เขาทา
มาดูห้องเครื่องก่อน
บ่แม่นว่าได้แต่ล้อเด้
<laughs> โปรรถยนต์แถมมอไซค์เครื่องเดิมสวยงามร่องแก้มฝาโปร่งไม่ขยับนะตัวนี้เป็นนิสสันมาร์ช นะ เกียร์ธรรมดาปี 2016 นะครับผ่อน 3,000 กว่าบาทถึกๆล้อแม็กไม่ยางไม่นี่ เมื่อนั้นได้เสียมเอาไปล่างข้างหลังถอดบุงถอดเบาะถอดพุ่งถอดพุ่ม นะ
บ่เป็นตาเบิง
ถอดเครื่องถอดเกียร์เฮ้ยว่าวเหรียญ
เออ
เครื่องกับเกียร์ไม่ได้ถอด
เออเออเออ
ถอดหุงถอดหัว
อืม
หัวเบาะไปซุงไปซัก
อืมโอ
มันเป็นหัว้รถเด้โอเคปะ
ตกใจหมด
เป็นสีดำหรือมันสีม่วงวะ
สีดำ
ดำอมม่วงวะ
เออ หรือน้ำตาลไอ้
ไม่รู้ว่ะกลางคืนมันดูเหมือนม่วงๆไงไม่รู้ดูตากูลายวะ
ตาไอ้ลายสีไอ้มังคุดตัวนี้
สีเป็นสีมังคุด นะ พรมตัวนี้มันหายเดี๋ยวเอามาใส่ให้แต่ว่า ไม้กระดานยังอยู่นะครับ นะคู่มือบล็อกแม่แรงยางอะไรมีครบเดี๋ยวไอ้เสียมซื้อพรมดำมาใส่ให้ใหม่นะตัวปิดฝาเพราะว่าแล้วก็ถาดรองอ่ะถาดเป็นถาดพลาสติกอ่ะเพื่อ
ถาดรอง ครับ
วางรองเท้าเพื่อไปกับไปซื้อไปตลาดไปซื้อกับข้าวกับแกงเนาะ
ใส่ของ ครับ
นะโอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
โซกอาจจะแข็งหน่อยนึงโซกเสียป่ะวะหรือเขาเปลี่ยนโซกมาใหม่ปะ คือเด้งดีแท้ ยางไม้ซีเซนครับ ผ่อนเดือนละ 3,000 บาทตลอดสัญญาแถมมอเตอร์ไซค์เวฟ 110i ป้ายแดง เกียร์ธรรมดาไม่เท่าไหร่ 67,000 โล หน้าจอตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะ มันก็เลยถูก นะแต่ว่าผ่อน 3,000 นี่ได้ <coughs> ได้รถยนต์นี่ก็ถือว่าคุ้มนะ
ครับ
แล้วแบบว่า เมื่อกี้นี่ตัดสินใจไม่ได้ว่าซื้อรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์คือผมให้พี่2คันเลย
ให้สองคันเลย
ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์เลยอย่างนี้โอเคไหม
โอเค
สุดยอดไหมดีไหม
สุดยอด ดีครับ
โอ้โห อะไรจะปานนั้น นะ
ดีแห้งอ้ายนี่เหมือนพระโพธิสัตว์อีหลีวะ
ไอเสมรถซิ่งจัดให้ 3,000 บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนแถมมอเตอร์ไซค์เวฟ 110i ป้ายแดงไอเสมจัดให้นะตั้งวัดซื้อได้ครับบริการเฮ็ดสัญญาหอดเฮือนส่งรถฟรีหอดเถียงหน้านะจัดสัญญาหอดโบสถ์นะ <laughs> โอเควะ ขับไปส่งฮอดเมน นะหยอกหยอก
ไปอย่างนอ
ส่งฟรีเบิดครับผ่อนเดือนละ 3,000 นะเป็นกำลังใจให้เสมแล้วก็ทีมงานนะพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมของจริงไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว